คลิปนี้อาจจะมาช้าไปหน่อยเอาไว้เป็นข้อมูลสำหรับการดำเนินการในปีหน้า
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับการ ทางช่อง
หรือปีต่อๆไปนะครับผู้ปกครองและเด็กๆ
everytime หนึ่งร้อยแปด share นะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการชำระเงินค่าสมัครสอบโครงการโอลิมปิกวิชาการสอวน สนามสอบมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ที่อื่นไม่แน่ใจว่ามันสามารถใช้วิธีเดียวกันนี้ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะการจ่ายบิลอ่ะผ่านแอปพลิเคชันอ่ะมันคล้ายๆกันนะครับ <laughs> โอเคอ่ะก็ อันนี้เป็นบิลที่ ห้า แล้วนะครับ หมายความว่าเชื่อได้นะ <laughs> โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราเลือกใช้แอปพลิเคชันของ SCB นะครับ เพราะว่าแอปกรุงไทยอ่ะมันใช้งานไม่ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน แล้วก็ วิธีที่ง่ายที่สุดและแม่นยำที่สุดก็คือการสแกนจ่ายนะครับ ด้วยบาร์โค้ดและ คิว อาร์ code เนาะแต่ว่า บาร์โค้ดที่เขามีมาให้เนี่ย เช่นกันนะครับ มันมันสแกนไม่ได้นะฮะ ก็เลยใช้เป็นวิธีคีย์เอานะฮะ ก็เดี๋ยว make sure double check cross check ข้อมูล recheck เยอะๆ หลายทีนิดนึงแล้วกันนะฮะ <laughs> ไปเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เป็นของเพื่อนหลานนะ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ขออนุญาตชื่อสกุลนะ แต่ว่าจะพยายามปิดเซ็นเซอร์เลขที่ผู้สมัครสอบ ซึ่งมันก็คือเลขที่บัตรประชาชนนะครับ โอเค พอล็อกอินเข้ามาในแอปเอ่อ SCB นะครับ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะ มันจะมีเมนูหลักอยู่ ห้า เมนูนะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะ มันจะ default ที่เมนู Home เมนูแรกหน้าบ้านนะครับ เราให้เราเลือกตัว B ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกจ่ายบิล อ่า เสร็จแล้วก็ search ของ SCB เนาะ ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สามเจ็ดหนึ่งสอง สามเจ็ดหนึ่งสอง แล้วก็กด return หรือไม่ต้องทำอะไรก็ได้มันก็จะขึ้นมา ขึ้นมาหลายอันนะ อ่านก่อนนะครับ <laughs> เลือกเป็นคณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็วงเล็บค่าสมัครสอบ อันนี้มันจะอารมณ์เหมือนแบบชื่อบัญชีอะครับ คือมันจะต้องแบบว่าเป๊ะๆนิดนึงนะ เราก็เช็คดูนะครับ เนี่ยเขาจะบอกว่าเพื่อนำเข้าบัญชีคณะวิทยาศาสตร์ ในวงเล็บค่าสมัครสอบแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เชื่อได้ระดับหนึ่ง แล้วก็จะมี com code นะครับ สามเจ็ดหนึ่งสอง สามเจ็ดหนึ่งสอง ของ SCB นะ อ่า เสร็จแล้วเลือกเลย เสร็จแล้วตรงนี้รหัสลูกค้าคืออะไรใช่ไหม <laughs> มันก็คือเลขที่ผู้สมัครสอบนะครับ หรือก็คือเลขที่บัตรประชาชนนั่นแหละนะฮะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับ เราจะเซ็นเซอร์แบบบ้านๆบ้านๆนี่แหละนะ แล้วเราจะเห็นได้ยังไงวะ เดี๋ยวค่อยไปตัดต่ออีกทีแล้วกัน โอ๊ย ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำแล้วนะ แต่ว่ามันมันเยอะ แล้วก็น่าจะมีน้องๆอีกหลายที่หรือเปล่า
ใส่เข้าไปนะหนึ่งสามเอ้ย ไม่พูดไม่พูด
แล้วก็ช่องที่สองคือ ref no สองนะครับ ในแอปเนี่ยมันจะมีแค่นี้ ref no reference number อะหมายเลขสองนะครับ แต่ว่าในเนี้ยในใน pay in slip เนี่ยเอ่อที่น้องๆได้หลังจากที่สมัครเสร็จนะครับ มันจะมีวงเล็บด้วยบอกว่าเลขที่ใบสมัครนะครับ ซึ่งมันจะตรงกับเลขที่ใบสมัครที่อยู่ด้านบนตรงนี้เห็นไหมอ่าแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ สอง หนึ่ง หนึ่ง อันนี้น่าจะไม่ผิดนะ สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า อ่าเสร็จแล้วก็เสร็จนะครับ แล้วก็ใส่ยอดเงิน ไม่แน่ใจว่าถ้าสแกนเนี่ยมันจะขึ้นยอดเงินอัตโนมัติหรือเปล่านะอ่าเสร็จแล้วใส่บันทึกช่วยจำนะครับ ก็คือ
ตรงนี้ ค่าสมัคร สอวน นิพาดา มันใส่ได้ไม่เยอะหรอก ก็ใส่แค่นี้พอ
ก็กดเสร็จนะครับ ทวนสอบข้อมูลอีกนิดนึงนะ จริงๆมันจะมีอีกหน้าหนึ่งให้ทวน ค่อยไปทวนหน้านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลนะ จนได้ <laughs> เอาใหม่ทั้งหมดนะมันก็จะมีหน้าตรวจสอบข้อมูลมาให้แบบนี้นะครับ เราก็ตรวจสอบนะอืมต้องเซ็นเซอร์อีกแล้วจ้ะ <laughs> เซ็นเซอร์ไม่หยุด มันมันน่าจะแบบดึงชื่อขึ้นมาให้ด้วยเนาะจะได้แบบไม่ไม่ต้องตรวจสอบให้ยุ่งยากนะครับ โอเค น่าจะถูกแหละนะฮะเสร็จแล้วก็กดยืนยันนะ แล้วก็กดแชร์สลิปนะครับ ส่งสลิปไปให้ผู้เกี่ยวข้องต่างๆนะ โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการชำระค่าสมัครสอบโครงการสอวนสนามสอบคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ยากไหม <laughs> ไม่ยากหรอกนะฮะ เพียงแค่มีแอปพลิเคชันเนาะเออแต่ถ้าง่ายกว่านี้ ถ้าเขารับชำระผ่านแบบเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่เซเว่นอะไรเงี้ยนะ โอเคครับผมก็สู้ๆนะ เด็กๆตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ ไปแล้วอืมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์กดแชร์แชร์ subscribe บ๊ายบาย สวัสดีครับ